อืมเต็มหัวเลย
เต็มอยู่
โอ้
โว้บาดเสียวเลยนาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีไหมคะสวัสดี สิไปใช้มันนี่
เอากระป๋อง
สิพาพี่น้องไปคล้องกระป๋อมไปหาดอกกระเจียวนะคะ ที่ใส่อยู่ใส่ เพิ่นคล้องเป็นแล้วเอาแนวใส่ไหม ใส่หยังแย่งแย่งไปแย่งไป ไปกันเลยค่ะ ไปซิ
เด็ดกู
เออ
ขี่รถนี่ไปนะ
รถซ้าย
ไม่มีน้ำมันบ่
นี่ หัวเปิด
เอาแจ็คโตมาเนี่ย
สอง เอาขาดว่า
Let's go!
Let's go เห็นแล้ว
นี่นะคะทุกคน หลานเพิ่นก็เห็นกระป๋อมแล้ว แต่น้าอายบ่เห็นใส่ลูก
พวกไม่บังนะไอ้
ฮันเอาให้โดดแล่นไปแล้ว
พิว
เอาเร็วเร็ว
พิวมันขึ้นกกง่ายมันมาทางนี้แล้ว
นะ
ข้างในยังบ่เห็นเลย
สูงแล้ว
เออ
ใส่
นายบ่เห็นดอก
เออ ตอนแรกมันเกาะอยู่นี่
บ่
มันไปแล้วไปใส่ว่าจังอันนี้
ใส่
นี่นี่เห็นบอกมันเงยหัวออกมานะ โอ้ยบ่มีอย่างกระติก
ใส่
ไอ้มันเงยหัวออกมาเห็นว่า
เอาก็โตใหญ่เลยสำหรับเฮา
มันมาถึงแล้วโอ้ชิต
นี่เลย เพิ่นบ่ได้เอายางกระติกมาบ่
เออมันเกี่ยม มันเอาหนูมาขี้เกียจ
ใส่ ใส่
คือขี้เกียจอีหลี
เกดมันกระป๋อมหรือมันกี่เกี้ยม
เออขี้เกียจเหรอ เราจะขึ้น โอ้ไม่ถนัดว่ะ อ่า โอกาสครับ
โอ้ ที่มันอ้อม เห็นปะ จอดมันขึ้นหรือยัง
เห็นป่ะ
จอดอยู่ไหน
นี่ เออต้องหันแหละ
นี่ฮะตัวเดียว
ไปแล้ว
เห็นแล้วอยู่ไส
เห็นแล้ว
อืม
ตัวที่สองก็ไม่ได้นะคะ ไปต่อ
หาอย่างที่มันมีขาเลยดูเลย
กระป๋อมไม่ได้แล้วก็เอากระเจียว
ก็จนเจ็บเบ้าตาเลยตอนนี้
เอ๊ะพูดนั่งตึงมองแท้ มาใกล้ๆ ไปค่ะ กระเจียวค่ะ
ยอกยอก กระเจียว เจียว เออน้ำแข็ง
อันนี้เป็นป่าของ นาคุณยายนะคะ นายายวิน ปูก่อน ไม่มีใบตองปู แป๊บเดียว ไปกันเลยค่ะ ให้ได้ตัวหนึ่งเด้อหาม จะออก อืมมีหนอมันนะ ไปค่ะ เจียวแดง จะได้กินก้อยกระปอมอยู่บ่นี่ทิว มานี่จ้ะ วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะมีคนบอกกับอายว่า น้องอายกระเจียวนี่เขาทำอะไรกินไม่เห็นน้องอายทำให้กินเลยเดี๋ยวมื้อเนี่ยจะปรุงรสพาพี่น้องกิน ทำกับข้าวพากินเนาะกินกับส้มตำ ต้องชัดเจนขนาดเนาะ ช่วงนี้ก็จะพาหากระเจียวบ่อยหน่อยนะคะ มีสองดอกไหน ไหน ตาดีแท้ นี่ เฮ้ยเยอะมาก หางอึ่ง นี่ โอ้ เราจะได้ตังค์อีกแล้วนะเนี่ยนี่อีเกตบ้าเต็มเลย
ไม่อย่าง
เหยียบเด้อ นี่นี่บนนี้ นี่อีก นี่บอแม่ นี่อีกเลยเนาะ
อืม
ว้าว
อะอย่าง
พญาอึ่ง เป็นกกกละห้าสิบเดี๋ยวมันอีกอะ ใช่เมื่อกี้ เวลาสิกินเนาะบางคนเขาบ่ฮู้เด้เขากินหมดเด้ดีมันต้องแกะไปเนาะแกะเนาะแกะ
อืม
นี่อายนอกหนึ่ง
ออกนี่ ใส่ เอานี่ออกแบบนี้นะจะเข้าไปแต่ ดอกอ่อนๆข้างบนมัน เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็บ่เคยกินนะมีผู้หนึ่งเพิ่นสั่งหันมา มีผู้หนึ่งเพิ่นสั่งหางอึ่งกับอายเนาะพญาอึ่งนะด้วยความที่เพิ่นอยากอุดหนุน แต่เพิ่นบ่รู้ว่าพญาอึ่งนี่คือหยังเพิ่นถามอายว่าเอาไปต้มกินเหมือนมันมันฝรั่งไหมคะน้องอาย <laughs> หัวมันคือมันหั่นล่ะ
อย่านะคะ
อย่า
การรักเขาเมืองแกงรอดไว้
ไปหอดนั่นล้อมเพิ่นบอก
โอ้เชิต เข้าถึงไหนนี่
ลงป่าแล้วนี่สักสิออก ไปค่ะ
อ๋อเสียวแคว
อันนี้ แมงวี่มันตอมมาหาแมันบอกมาหาเอานี่เน็บใส่มันสีเศร้าเลยเฮ้ยอีหลี
เอาเสื้อ
ต้องสองทางใส่อีกอันหนึ่งเดียวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาข้างหนึ่งอย่าเพิ่ง
ไปดิ
หาม
ไปดิ
มานี่เกต
นี่
ของของเสื้อสูง
นี่เห็นบ่นี่เหี้ยหมดเลย มันมีแมงวี่เข้ามาเลยเหรอวะ
อืม เต็มหัวเลย
เต็มอยู่
ป่านี่กระเจียวแดงหลายเนาะเกดเนาะ
อืม
ไม่เหนียวพอดีกิน กินดิบก็แซ่บ มีคนถามว่า เจ้าเว่าสำเนียงคือคนลาว เจ้าคนประเทศลาวอยู่บ่เขาอยู่จังหวัดใดนะ
จังหวัดสกลนครจ้า
เป็นคนสกลนครนะจ้าสำเนียงกับเว้ากับคล้ายๆกับสาวพ่อนั่นแหละเนาะ <laughs> สำเนียงเว้าคล้ายๆกันจ้า แต่ว่าบ่แม่นคนลาว เห็นแล้วหาม ได้แหละกระปอมนี่ อันนี้ตอนนี้ฮะกระดอกกระเจียวแดงนี่หลาย ก็สิพ่อแล้วแหละ เพราะว่าเอาแต่พ่อกินเนาะเมื่อวานก็ไปลก ก็กินกับพ่ออิ่มแล้วมื้อนี้กะคือว่าสิกินเส้นต้มส้มตำพาพี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปคล้องกระปอมได้บัดนี้นะกระเจียวกับพ่อแล้วเนาะขี่สิขี่รถตามทางบ่จอดแล้วบัดนี้ ไปกันเลยค่ะโอ้เอาไปกินกับ เมี่ยงมดแดงค่อยมีอยู่เฮือน นี่อันนี้อยู่อะไรนี่ มาอยู่ มานี่มานี่ จับหำ หำหำ จับ
อุ้ยยาง
จับหำ
เยอะอ่ะ
อย่าไปยิง ถ้าคือบอกให้เก็บกระดังกระโดดนะ หนึ่งสอง หนึ่ง ระวังไปเป็นยัง
หักเลย
อืม
หักวะ
บอ
หนึ่งสอง
อืม
อืม
เฮ้ยลุย
ฮะ
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
อร่อยถ้ากินสะแจ่วปลา
แม่นละ
อืม
นะครับ เพื่อนเคยกินกับเมี่ยงปลาส้มไหมอะเมี่ยง
โอ้เฮาบ่กินแมงได้ เฮาบ่กินแมง
มันฝาดฝาด
นะคะ
เข้าตา
ฉันไม่ได้ร้องไห้
เอาไปกินกับ เจียวปลาแซ่บ
แสบเฉยไอ้เกด
อ่อนๆเป็นซูมาดูเกตอ่อนๆจ้ะ
สู้ไหมดูเกตพี่แซง
ซูมมาซูมมา ซูมมา
อร่อย
เขาคือว่านาสียงตกปะ
แฟกแฟก
โอ้
โว้บาดเสียวเลยนาย
ดีดเจ้ากลับขึ้นไปเบอร์
ฮะ
หักหักมากกันมา
มันดีดเจ้ากลับขึ้นไป
แน่
มันยึดกลับ
มันดีดเนี่ยมันเป็น กกกระโดนเนี่ยมันบดีดมันเป็นกกเหนียว มาอีกแล้ว มาตอมอีกแล้ว
อย่าได้หยุด
ตอมให้สุดเนาะ
อืม เฮาหยุดหม้องใดมันตอบหม้องนั้น
นี่ดี
บอกว่าเขาเสียหมา
ใช่ไหมเมื่อกี้นี่บะ
เออ
อ๋อแล้วเที่ยวก็เลี้ยวกลับมา
ฮะ
แล้วเที่ยวก็เลี้ยวกลับมาบะ
นี่ค่ะทุกคน
บอกเลยเขาไปนำตลอด
มาอย่ามาลูก
เขาขับมาตอนแรกขับมาซิวๆแล้ว
อันนี้เป็น ผักกระโดนนะคะเอาไปกินใส่แจ่วปลากระแซบเนาะแจ่วแมงแคงกระแซบแต่ว่าไอคิดว่าไอสิไปกินกับแจ่วมดแดงแม่น้องบัวเอามดแดงให้เนาะมัน
โอเค
หืม
ลองกินเบิ่ง
หืม
แซ่บแฮง
เงินเอ้ยก็มีบ่กินดอก
เกสรมัน
มันหวานนะคือสอน
เออ
ดอกงิ้วดอกงิ้วสัน นี่ค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้ไอกระพาพี่น้องมาเก็บดอกกระเจียว ส่วน กระป๋อมได้แล้ว บ่ได้เพราะว่า เอ่อหลานเพิ่นบอกว่าแดดมัน อ่อนแล้วหมดแล้ว
เบิดแล้ว
มันก็เข้าเฮือนแล้ว มันเพราะว่ากระป๋อมมันโดยส่วนมากแล้วแดดแห้งๆมันสิมารับแดดแม่นบอกโอเคนะคะพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เนาะพามาแก้ตัวสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอเจอกันคลิปใหม่ค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ แล้วลูก
อืม